18 พฤศจิกายนนี้ค่ะ Management Trainee โครงการใหญ่ๆโครงการไหนบ้างพี่ลักกำลัง process การคัดเลือกอยู่ เริ่มจาก 1 โครงการ management Trainee ของตัว Oppy FLP กับ GDP เขาได้คัดเลือก Group Assignment กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงวันที่ 13-14 ที่ผ่านมา ซึ่งเขาจะประกาศผลคิดว่านะ น่าจะประกาศผลหลังวันที่ 20 นี้ ในเดือนธันวาคมใครที่ผ่านเข้ารอบค่ะ จะต้องไป Final Interview สัมภาษณ์ต่อ ซึ่งแน่นอนว่าเหลือแค่ด่านเดียวถ้าใครจะไปเวอร์ชั่นที่ควรเตรียมคือคอร์สเรียนออนไลน์เพราะว่าอะไรสอนสดก็ไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าอะไรตารางพี่ลักเต็มแล้ว ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าสอนสดไม่ทันไปได้คือการเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ มันเหลืออีกแค่ด่านเดียวอย่าเตรียมตัวเองไปน้อยนะพี่ลักจะบอกเลยเหลืออีกแค่ด่านเดียวอย่าเตรียมตัวเองไปน้อย คุณควรเตรียมตัวเองไปมากกว่า เพราะรอบ final มันจะไม่เหมือนรอบ behavior behavior ถามทั่วไปพื้นฐาน basic มาก แต่รอบ final interview เขาจะถามคุณมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่ายิ่งถ้าใครเคยไปตก MT โครงการอื่นมา ควรจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นของ Oppy แนะนำว่าเวอร์ชั่นถ้าใครได้ผ่านไปรอบสุดท้าย คุณควรเรียนนะคอร์สเรียนออนไลน์ ในขณะที่ถ้าใครบอกว่าพี่ลักนิดนึงหนูขอสอนสดได้ไหมพี่ลักอาจจะมีเปิดคอร์สเร่งด่วนให้พวกเรานะ แนะนำว่าถ้าใครที่สนใจแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้ แต่ในตารางพี่ลักค่อนข้างที่จะ tight แล้วคือจริง ๆ มองว่าอาจจะรับไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ถ้าใครเร่งด่วนนำใช้ สามารถขอได้เป็นกรณีกรณีไปพี่ลักเข้าใจพวกเรา ไปต่อค่ะโครงการ Management Trainee โครงการที่ 2 ก็คือ BJC BigC BJC BigC Management Trainee เพิ่งจะคัดไปสัปดาห์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าเขาน่าจะประกาศผลหลังวันที่ 20 นี้ทุกคน ซึ่งก็คือวันนี้ 18 19 20ประมาณวัน 2 วันนี้น่าจะเริ่มรู้ผลแล้ว ซึ่งนะก็ตั้งตารอคอยเพราะว่าของ BJC BigC ได้ข่าวว่ามีคนไปวันนั้นกันเยอะมากนะ น่าจะมีคู่แข่งอยู่ประมาณ 400-600 คนคัดออกครึ่งวันเถอะปะแล้วก็เหลือไปสัมภาษณ์รอบบ่ายประมาณ 100-200 คน เพราะฉะนั้นอ่ะไม่แน่ใจว่าเขาจะรับไปเท่าไหร่ เพราะพอดีปีนี้เป็นปีแรกที่เขาคัดรวม 3 สาย เพราะฉะนั้นอ่ะก็รอฟังผลนี่คือโครงการที่ 2 โครงการที่ 3 เป็น management Trainee ของตัว Garena Garena เนี่ยตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 14นะจนมาถึง 28 พฤศจิกายนกำลังสัมภาษณ์รอบ behavior อยู่ behavior โดยปกติจะสัมภาษณ์แค่เรื่องทั่วไปเกี่ยวกับเราถามหา private victory ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าในรอบนี้พี่ลักไป survey สแกนแล้ว เพราะว่าเขารับแต่ละวันแต่ละรอบไม่เท่ากัน คร่าวๆ น่าจะมีคู่แข่งอยู่ประมาณ 150 ถึงประมาณ 200 คนในรอบนี้ แน่นอนใครที่ผ่านคุณจะต้องไปทำสิ่งที่เรียกว่ากรุ๊ปไม่แน่ใจจะเป็นกรุ๊ปหรือเดี่ยวนะ เป็น individual หรือว่าเป็น group assignment ซึ่งเขาบอกว่ารอบหน้าจะเป็น case assignment น่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ถึงประมาณต้นเดือนมกราไอ้ต้นเดือนของเดือนธันวาคม หลังจากนี้จะมี case assignment แล้วก็มี final แน่นอนว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาน่าจะออกมาประมาณช่วงเดือนธันวาคมใดๆก็จะบอกว่ายังเหลืออีกหลาย process มาก นี่แค่เป็นจุดสตาร์ท ใครจะไปที่นี่พี่ลักแนะนำว่าอ่ะจริง ๆ ถ้าแบบเร่งด่วนจริงๆอ่ะแนะนำให้มาขอเปิดที่เป็น private class ในขณะที่ถ้าเก่งอยู่แล้วแนะนำว่าเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ไปเลย เพราะฉะนั้นคอร์สเรียนออนไลน์จะให้คุณรู้ว่าเวลาไปรอบต่างๆ จะต้องไประนาบไหนกรรมการตามหาอะไรอะไรคือสิ่งที่คุณสามารถนำส่ง แล้วทำให้กรรมการเขาดูรู้เห็นคุณรู้จักคุณมากกว่าใคร เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าคุณต้องรู้วิธีการเก็บเสี้ยววินาทีที่โดดเด่นในตัวเอง เพราะฉะนั้น ใครจะไปที่นี่ยังเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ได้อยู่ หรือถ้าใครจะต้องการเปิด private class เร่งด่วน ก็ขอได้เป็นกรณีกรณีไป นี่คือโครงการที่ 3 ค่ะ โครงการที่ 4 Management Trainee ที่นะคะกำลัง process อยู่มีอะไรพี่ลักษณ์วันที่ 19 วันนี้วันที่ 18 ถือว่าวันที่พรุ่งนี้นะ วันที่ 19 จะมี 2 โครงการ Management Trainee จะ process ชนกัน 1 คือ Aura Management Trainee ซึ่งวางชั่นการจ่ายค่อนข้างสูง 45-60K แน่นอนว่าตรีกับโทจ่ายไม่เท่ากัน รับของสาย Marketing กับตัวหนึ่งเป็นโครงการที่ 5 เนี่ยชนกัน 2 โครงการนี้คือตัว Leasing Partner ของ CPN หรือ Central พัฒนา ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่า 2 โครงการนี้ชนกันนะ ซึ่งถ้าใครไปชนกันคุณต้องเลือก เพราะจะไปได้แค่ 1 ที่เท่านั้น เพราะอย่าง Aura ก็คัดทั้งวันนะ Aura เขาก็คัดทั้งวัน จริงๆแล้ว Aura จะมีถ้าปกตินะเขาจะเคลียร์คัดรอบครึ่งวันก่อน แต่ถ้าไปของตัวเซนทรัลด้วย CPN ก็คือต้องไปทั้งวันนั่นแหละ คือรอบเช้ารอบบ่าย คือมันจะมีการทำ CPN เนี่ย น่าจะมีการทำเคสเดี่ยวเยอะมากๆ เพราะถ้าเป็นสาย Operation เขาจะเน้นให้พวกคุณทำเคสเดี่ยวมากกว่าเคสกลุ่ม ซึ่งถ้าพี่ลักษณ์จำไม่ผิดคือ มันจะมีการทำเคสกลุ่มตอนเช้าแล้วตอนบ่ายน่าจะเป็นเคสเดี่ยว เผลอๆอาจจะมีสัมภาษณ์ต่อ นี่คือของตัว Aura กับของตัว Leasing Partner Central ที่กำลังชนกันอยู่ นี่คือ 5 โครงการ Management Trainee ตอนนี้ที่กำลังแข่งขัน process คัดเลือกแล้วคัดชนกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าทันระนาบพวกนี้อย่างเช่นวันที่ 19 ใครจะไป วันนี้ยังทันนะ เรียนคอร์สเรียลไลน์ทัน เพราะใช้เวลาในการ Active Course เพื่อไปเรียนไม่ถึง 1 ชั่วโมง ซึ่งต้องเรียนในหน้าเว็บของ Academy คอร์สเรียนที่ต้องจบก็คือยังบัตร 3 ชั่วโมง คุณต้องกรอฟังให้เรียนจบให้ได้ก่อน เพราะเดี๋ยวคุณต้องเอาไปใช้ความเป็นแล้วจะบอกว่า Management Trainee ทุกรอบมันมีความสำคัญหมดเลยนะ ซึ่งถ้าคุณรู้วิธีเก็บเสี้ยววินาทีที่โดดเด่นการไปอยู่ MT มันจะเข้าได้ง่ายมากเลยนะ คุณต้องรู้เทคนิคก่อน เพราะฉะนั้นเวลาไปอย่าต้องใช้คำว่ารู้งี้ เวลาเราตกมาเราใช้คำว่ารู้งี้พี่เรารู้สึกว่ามันแต่ละโครงการมันปีนึงกลับมาครั้งหนึ่งอ่ะมันเสียเวลาชีวิต เพราะฉะนั้นจะเอาอะไรเป้าหมายของพวกเรามันต้องชัดเจน แล้วเตรียมตัวเองให้ชัดเพื่อไปถึงเป้าหมายคนที่เขามีภาวะผู้นำสูงก็ทำแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากได้ และนี่ก็คือตัวฉันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะวางแผนนะว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เขาไปถึงสิ่งที่เขาอยากได้ เริ่มจากถ้าเขาเก่งอยู่แล้วเขาจะบอกว่าเซตหนังสือก็ได้นะถือว่ายังบัตรเป็นหนึ่งหนังสือที่คุณจะต้องอ่านเพราะว่าอะไร มันมีเรื่องของการ groom mindset สำหรับ management trainee ที่ดีมาก เวลาไปตก MT มาพี่แรกจะบอกว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดที่ทำให้เราตกในรอบใครไปตกรอบ HR มาสิ่งง่ายๆมากๆที่เขาคัดคุณตกก็คือว่าเขาเห็นน้ำลบในตัวพวกคุณมากจนเกินไป รอบแรกๆ HR คัดออกง่ายมากๆ คือการคัดคนออกไปเพราะพี่แรกจะบอกว่าหากว่าเรามีภาวะผู้นำที่ strong มีความเป็นบวกมากๆกรรมการจะเห็นเสน่ห์นั้นในตัวพวกเรา เพราะฉะนั้นคุณต้องอ่านยังบัตรคุณจะรู้ว่า mindset อะไรที่กรรมการกำลังตามหาคุณจะได้ acting ตัวเองได้ถูก ในขณะที่ใครเร่งด่วนนำใช้ท้ายเล่มมันจะมีเทคนิคให้ว่าการผ่านแต่รอบต้องทำยังไงได้บ้าง นั่นคือเวอร์ชั่นที่คนที่บอกว่าเก่งมากๆพี่ลักษณ์แนะนำอย่างน้อยสุดคุณควรอ่านหนังสือตัวยังบัตรไป แต่ใครบอกว่าเวลาไม่พอแล้วหรืออยากรู้ลึกขึ้นนะให้เรียนเป็นคอร์สเรียนออนไลน์คอร์สเรียนออนไลน์จะให้ความรู้ที่ลึกขึ้นกว่ามาก เพราะว่าตอนไปคุณจะต้องรู้ทุกแง่ทุกมุมว่ากรรมการกำลังตามหาอะไรถือว่าแต่รอบมันต่างกันตรงไหนอะไรคือสิ่งที่สามารถนำส่งทำให้ตัวเราโดดเด่นมากกว่าเดิมในแต่ละรอบ มันคือสิ่งที่จะต้องรู้มันคือ trick และทิปอะที่เราสามารถเอาไปใช้น้องน้ำได้เลย ในขณะที่คลาสสอนสดอะตอนนี้อย่างที่บอกตารางมัน tight แล้ว ถ้าได้ก็คือ 3 day 3 day อาจจะได้คนสองคน ในขณะที่ถ้าเป็นคอร์สยาวกว่านั้น 5 day 7 day อาจจะต้องขอเป็นเคสๆไป เพราะในแต่ละเดือนพี่เล็กจะสอนถึงวันที่ 25 เท่านั้น อันนี้มันก็กระชั้นเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าขอได้เป็นกรณีกรณีไปสำหรับเคสเร่งด่วนต่างกันตรงไหนพี่ลักคลาสสอนสดจะให้การฝึกฝนนะอะไรที่ทันอยู่Garena ในทันนะซึ่งพี่ลักจะบอกคลาสสอนสดมันลึกกว่ามันให้การฝึกฝน เวลาคุณได้ยินได้เห็นเข้าใจเลยอ่ะมันจะ get กว่ามาก ตอนไปอยู่หน้างานคุณจะรู้วิธีผลักดันแนะนำส่ง เพราะในคลาสเรียนของเรา พี่ลักจะให้พวกเราฝึกไหวพริบด้นสด real time ตลอดเวลานะทุกๆวันนะพี่ลักถามคุณต้องตอบได้เลย เวลาฝึกแบบนี้บ่อยๆ มันจะทำให้เราขับเคลื่อนด้วยจินตนาการ รู้ว่าต้องไปนำส่งในทิศทางไหน รู้ต้องดึงประสบการณ์อะไรมาเล่า รู้ว่าตอนถูกถามประมาณนี้คุณต้องตอบไปนำส่งไปทิศทางไหนได้บ้าง คุณต้องเก็บทรวดทรงองค์เอวของตัวเองได้อยู่ เพราะฉะนั้นการเข้าคัดเลือก management trainee คือคุณต้อง keep look ในช่วงเวลาที่คุณเจอกรรมการให้มันดูคือเป็นสิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเสน่ห์แต่ละคนมีไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าคุณต้องรู้วิธีการดึงเสน่ห์ในตัวคุณออกมา เพราะยิ่งหลาย ๆ คนนะจบอินเตอร์จบในไทยจบต่างประเทศ คนที่มีภาวะผู้นำมาสูงมาก เขาจะมีสิ่งนี้ในตัวเยอะ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่ายิ่งเรารู้ยิ่งเป็นการติดปีก เราจะจิ้มเลือกโครงการได้ เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่ารู้งี้ โอกาสผ่านมาเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งทำเต็มที่เพื่อไปสู่เป้าหมายอะไรคือสิ่งที่ต้องการวางแผนพัฒนาตัวเองเพื่อไปคว้าจุดนั้น เพราะฉะนั้นได้หรือตกมันไม่สำคัญเลยนะ ถ้ามันใช้จริง ๆ มันจะรู้สึกเบาสบายมาก และถ้าคุณมีของมันจะยิ่งรู้สึกไปเพื่อสนุกไปเพื่อมีความสุขจริงๆนะพี่รักจะบอกน้อง private class แบบนี้ว่าไปคัดเลือกไปด้วยความสุขไปด้วยความสนุกได้เลย ไปเจอเพื่อนมีความสุขได้ซ้ำสนุกได้ซ้ำเพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้คุณจะไม่กังวล เมื่อคุณไม่กังวลนะสีหน้าแววตาท่าทางคุณมันคือหลักฐานและพยานทุกอย่าง นี่คือเสน่ห์และความมั่นใจ เพราะฉะนั้นใครอยากที่ลึกแบบนี้ก็มาเรียนเป็น private class ในขณะที่ใครจะปรึกษาเข้าโครงการ management trainee ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรี ส่วนใครยังไม่เคยรู้จัก MT ให้ไปขอเข้าร่วม MT Kickstart ฟังได้ฟรีนะ1ชั่วโมงไปกรอฟังได้เลยใดๆปรึกษาเข้ามาได้ฟรีเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ